ในประวัติศาสตร์ มีเรือรบอยู่หลายลำที่ชื่อเสียงของพวกมันถูกจดจำด้วยเรื่องราวต่างๆ แต่ในบรรดาเรือรบที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ มีเรือหนึ่งลำที่ถูกจดจำในฐานะ The Unluckiest Ship หรือเรือที่โชคร้ายที่สุด ท่านผู้ชมทุกท่าน ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวสุดน่าเหลือเชื่อของ USS William D. Porter กับเหตุการณ์ที่แสนจะโชคร้ายต่อไปนี้ ที่ถ้าได้ฟังทั้งหมดนี้ คุณอาจจะไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับเรือลำเดียว USS William D. Porter เป็นหนึ่งในเรือพิฆาตชั้นเฟลเชอร์ของสหรัฐอเมริกา เรือรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นมากถึง 175 ลำในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นับเป็นเรือรบที่ถูกสร้างขึ้นมากที่สุดในโลก ถ้าไม่นับ Liberty Ship ที่เป็นเรือขนส่ง และใน 175 ลำนั้น มีเพียงหนึ่งลำที่กลายเป็นเรือที่โชคร้ายที่สุด เรือลำนี้ถูกตั้งชื่อตามพลจัตวาวิลเลียมเดวิดพอร์เตอร์นายทหารเรือชาวอเมริกันจากสมัยสงครามกลางเมืองอเมริกา เหล่าลูกเรือเรียกเรือของพวกเขาด้วยชื่อเล่นว่า Willie ไม่ก็ Willie D แต่ไม่เรียกว่าพอร์เตอร์เฉยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเรือลำอื่น เรือลำนี้ถูกปล่อยลงน้ำในวันที่ 27 กันยายน ปี 1942 และเข้าประจำการในวันที่ 6 กรกฎาคม ปี 1943 ได้รับเลขประจำเรือเป็น DD 579 หลังผ่านการแล่นทดสอบ และการฝึกซ้อมลูกเรือเล็กน้อย William D. Porter ถูกส่งไปประจำการที่ท่าเรือนอร์ฟอล์กเวอร์จิเนีย เพื่อซ่อมบำรุงและเตรียมความพร้อมในการออกปฏิบัติภารกิจ และในวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 1943 พวกเขาก็ได้รับภารกิจแรก คือการไปรวมกลุ่มกับกองเรือที่นำโดยเรือประจันบาน USS Iowa ในภารกิจคุ้มกันประธานาธิบดีสหรัฐ Franklin D. Roosevelt ระหว่างการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ไปยังปลายทางในแอฟริกาเหนือ เพื่อส่งท่านประธานาธิบดีไปร่วมการประชุมผู้นำประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรที่กรุงไคโร ประเทศอียิปต์ และเรื่องราวความซวยของ William D. Porter ก็เริ่มต้นทันทีตั้งแต่จุดเริ่มต้นการเดินทางไปทำภารกิจแรก William D. Porter แล่นเรือออกจากท่าเรือโดยที่ยังไม่ได้ถอนสมอเรือ สมอเรือที่ถูกเก็บขึ้นไม่สุดนั้น ถูกลากไปเรื่อยๆระหว่างที่เรือแล่น และได้ไปเกี่ยวเข้ากับเรือพิฆาตชั้นเฟลเชอร์อีก2ลำที่จอดเทียบท่าอยู่ข้างๆกับ William D. Porter และสร้างความเสียหายให้กับเรือพิฆาตอีก2ลำนั้น นี่เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเรือลำนี้ ในวันต่อมา พวกเขาไปรวมตัวกับกองเรือได้สำเร็จ ต่อจากนี้ เรือรบทุกลำในกองเรือจะต้องเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก โดยไม่มีการใช้วิทยุสื่อสารระหว่างกันโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันการถูกตรวจพบโดยเรือดำน้ำของฝ่ายเยอรมัน และในวันเดียวกันนั้นเอง ทุ่นระเบิดต่อต้านเรือดำน้ำของ William D. Porter หลุดออกจากรางและจมลงไประเบิดใต้ทะเล ทำเอาเรือทุกลำในกองเรือวุ่นวายกันหมดเพราะคิดว่าถูกโจมตีจากเรือดำน้ำแล้ว และนอกจากนี้ในวันเดียวกันนั้น William D. Porter ประสบปัญหาหม้อไอน้ำขัดข้อง ทำให้พวกเขาเดินทางด้วยความเร็วที่ช้าลงและทำกองเรือเสียรูปขบวนเล็กน้อย แต่ต่อมาพวกเขาก็สามารถซ่อมแซมความขัดข้องและกลับไปเข้ารูปขบวนได้สำเร็จภายในวันเดียวกัน แต่เรื่องราวความซวยที่จะทำให้ William D. Porter กลายเป็นตำนานนั้น กำลังจะเกิดขึ้น ในอีกหนึ่งวันถัดไป วันที่ 14 พฤศจิกายน กองเรือได้ทำการสาธิตการฝึกซ้อม ตามคำขอของประธานาธิบดี โดยเริ่มจากการฝึกซ้อมต่อต้านอากาศยาน ด้วยการยิงลูกบอลลูนที่ปล่อยออกมาจากเรือไอโอวา ทาง William D. Porter เองก็มีโอกาสได้ยิงลูกบอลลูนบางลูกที่ลอยไปทางพวกเขาพอดีด้วย การฝึกซ้อมต่อไปของกองเรือ คือการฝึกซ้อมการยิงตอร์ปิโด โดยจะใช้ไอโอวาเป็นเป้าหมาย William D. Porter เล็งตอร์ปิโดไปที่ไอโอวาและเตรียมยิง โดยก่อนการยิง พวกเขาได้ถอดตัวจุดชนวนหรือ primer ของตอร์ปิโดออกแล้ว ตอร์ปิโดแท่นหนึ่ง ยิงได้ ตอร์ปิโดแท่นแรกยิงแต่ไม่มีตอร์ปิโดพุ่งออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นถ้าตอร์ปิโดไม่มีตัวจุดชนวน แต่แล้ว เมื่อพวกเขายิงตอร์ปิโดจากแท่นที่2ตอร์ปิโดแท่น2ยิงได้ ตอร์ปิโดหนึ่งลูกพุ่งออกจากท่อลงไปในน้ำ และพุ่งตรงไปยังไอโอวา ซึ่งเป็นเรือที่ประธานาธิบดีรูสเวลต์โดยสารอยู่ จนถึงตอนนี้ กองเรือยังคงห้ามการสื่อสารผ่านวิทยุระหว่างกัน ลูกเรือของ William D. Porter จำเป็นต้องใช้ไฟส่องส่งสัญญาณเพื่อเตือนไอโอวาเกี่ยวกับตอร์ปิโด แต่ดูเหมือนพวกเขาจะส่งสัญญาณออกไปไม่ถูก ทางเรือไอโอวาก็เลยไม่รู้ว่าลูกเรือของ Willie ต้องการจะสื่ออะไรด้วยสัญญาณที่ส่งมา สุดท้าย กัปตันของ William D. Porter ก็ฝืนคำสั่งห้ามวิทยุสื่อสาร และส่งข้อความรหัสไปหาไอโอวาเพื่อบอกพวกเขาว่ามีตอร์ปิโดกำลังพุ่งไปหา เป็นโชคดีที่เรือไอโอวาสามารถหลบตอร์ปิโดได้ทันเวลาพอดี ตอร์ปิโดระเบิดออกห่างจากไอโอวา ในระยะที่ใกล้พอที่ประธานาธิบดีมองเห็นได้ และไกลพอที่ไม่ทำให้ใครได้รับอันตราย หลังจากเหตุการณ์นี้ ลูกเรือหัวหน้าฝ่ายที่รับผิดชอบอาวุธตอร์ปิโดของ William D. Porter ถูกตัดสินโทษฐานบกพร่องในหน้าที่และเกือบฆ่าประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ประธานาธิบดีรูสเวลต์ก็ให้อภัยกับเขา เพราะมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ขอบคุณครับท่านประธานาธิบดี เวลาผ่านไป จนถึงเดือนธันวาคมในปีเดียวกัน William D. Porter ถูกส่งไปประจำในมหาสมุทรแปซิฟิกแทน พวกเขาเทียบท่าที่หมู่เกาะอลูเชียน ใกล้กับ阿拉สกา ห่างไกลจากความเจริญ ปัญหา และประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ลูกเรือของเรือลำนี้ก็ไม่วายก่อปัญหาอีก ในวันสิ้นปี 1943 ลูกเรือที่เมาอยู่ทำการลองยิงปืนใหญ่ของเรือเล่น ลูกปืนที่ยิงออกมาไปตกใส่สวนดอกไม้ของนายทหารในฐานทัพเรือที่อยู่บนบก และเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การยิงครั้งนี้ ลูกเรือของ William D. Porter ทำการยิงขณะที่ไม่มีลูกเรือยศระดับนายทหารอยู่บนเรือเลยแม้แต่คนเดียว เพราะนายทหารประจำเรือทุกคนไปงานเลี้ยงสิ้นปีกันหมด หลังจากเหตุการณ์นั้น William D. Porter ถูกส่งไปยังฟิลิปปินส์และร่วมการรบเล็กน้อย ซึ่งตรงช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรื่องน่าสนใจเท่าไหร่ ก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งไปร่วมศึกที่โอกินาวา และในสมรภูมินี้เอง ที่จะเป็นบทสุดท้ายของตำนานเรือรบที่โชคร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ในศึกครั้งนี้ USS William D. Porter ได้รับหน้าที่ป้องกันการโจมตีทางอากาศจากฝ่ายญี่ปุ่น และสนับสนุนกองกำลังภาคพื้น มีบันทึกว่าพวกเขายิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกไปแล้วถึง 5 ลำในปฏิบัติการนี้ จนกระทั่งในวันที่ 10 มิถุนายน 1945 เรือ William D. Porter ถูกโจมตีโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบไอคิ B-3E วาวทำการโจมตีคามิกาเซ่ใส่ William D. Porter พวกเขายิงเครื่องบินดังกล่าวตกได้ทัน แต่ทว่าเครื่องบินที่ถูกยิงตก พุ่งลงไปจมอยู่ใต้น้ำ และลูกระเบิดที่เครื่องบินขนมาด้วย ก็เกิดทำงานตรงจังหวะที่เครื่องบิน จมอยู่ข้างใต้ของ William D. Porter พอดี แรงระเบิดนั้นทำให้ตัวเรือถูกยกลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ สร้างความเสียหายรุนแรงกับเรือ และทำให้เกิดเพลิงไหม้ในหลายจุด หลังความพยายามของลูกเรือในการควบคุมความเสียหายเป็นเวลา 3 ชั่วโมง สุดท้ายก็มีคำสั่งให้สละเรือ ก่อนที่ William D. Porter จะจมลงใน 12 นาทีต่อมาหลังคำสั่งสละเรือ เป็นการปิดตำนานของเรือรบสุดโชคร้ายลำนี้ลง แต่หลังจากเรื่องราวความโชคร้ายที่ผ่านมาทั้งหมด Willie D. ก็ยังมีเรื่องโชคดีที่เกิดขึ้นกับลูกเรือหนึ่งอย่าง
ท่านครับ รายงานการรบวันนี้เราเสียเรือพิฆาต William D. Porter ไปแล้วครับ
ในที่สุดไอ้เรือดวงซวยนั่นก็จมลงสู่ก้นทะเลสักที นับเป็นเรื่องที่ดีมาก
และก็ลูกเรือทุกคนรอด ไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
อะไรนะ และนั่นก็คือเรื่องราวที่เป็นเหตุผลว่าทำไม USS William D. Porter จึงได้ชื่อว่าเป็นเรือที่โชคร้ายที่สุด พอได้ยินเรื่องนี้แล้ว ท่านผู้ชมคิดว่านี่เป็นเรื่องของลูกเรือดวงดีบนเรือสุดดวงซวย หรือสลับกัน หรือดวงไม่ดีกันทั้งคู่กันนะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวจากประวัติศาสตร์จริงสุดน่าเหลือเชื่อเรื่องนี้ ก็ขอเชิญแสดงความคิดเห็นที่คอมเมนต์ได้เลย และถ้าท่านชอบผลงานของพวกเราเรื่องราวพอสังเขป โปรดช่วยกดไลค์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ในการสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้อีกในอนาคต วันนี้ ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ